สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการ กล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์กันต่อนะครับ ครับเราก็มีพระ ให้ท่านชม หลายยุคหลายสมัย หลายแบบ นะครับแต่ละพระเป็นพระกรุบ้างเป็นพระเกจิบ้างเป็นพระบูชาบ้างเทวรูปบ้าง นะครับเป็นพระเครื่องบ้าง บางครั้งก็มีเครื่องรางของขลังเอามาให้ท่านชมกัน เพราะว่าเราจะได้แบ่งปัน นะครับ ความรู้กัน นะครับที่ แต่ละคนได้สะสม นะครับได้ เก็บพระบูชาพระไว้ นะครับ ก็ ผม คนหนึ่งที่ ชอบสะสมพระมาตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งบัดนี้ ก็มีพระหลายกลุ่มหลายแบบมีทั้งพระใหม่พระเก่า นะครับพระถึงยุคแต่ส่วนมากจะเป็นพระที่พระเก่า นะครับ พระใหม่นั้น ผม จะเป็นพระที่ จะหล่อ ตามวัดต่างๆเราก็ไม่ได้เอามาให้ท่านชมแต่ที่นี้จะเอาของ เอ่อ เป็นหลายร้อยปีหรือเป็นพันปี นะครับมาให้ท่านชมนะครับ ก็อยากจะแบ่งปันความรู้กันนะครับบางบางอย่างผมไม่รู้ก็จะได้ซักถามไปกับท่านผู้รู้นะครับที่ให้คำแนะนำกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ที่ให้ความรู้ผมมาหลายหลาย หลายองค์หลายแบบละ เพราะ ท่านมีความรู้ครับผมมีความรู้ก็ผมก็บอกแล้วก็บอกวิธีการที่เช็คพระเองไม่ต้องไปให้เซียนพระ เอ่อ ดูเพราะว่าเขา มีความจริงใจบ้างไม่มีความจริงใจบ้างคนนี้ดูเก๊คนนี้ดูแท้คนนี้ดูปลอมคนนี้ดู ของเทียมอันนี้เลียนแบบอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมดทีนี้วิธีการเช็คพระมันก็ไม่ยากเราต้องเล่นวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยแค่แค่นี้เองนะครับก็ จะได้ มีความรู้กันนะครับเดี๋ยวมาชมกันครับว่าวันนี้ผมจะเอาพระอะไรมาให้ท่านชมกันนะครับ คลิปนี้ก็จะให้มาชมพระ ยุค เชียงแสนนะครับนี่เป็นปรางห้ามสมุทรนะครับ นี่เป็นพระ คือ คราบ พวกคราบพวกสนิมพวกอะไรเนี่ย ล้างก็ล้างไม่ออก นะครับ ล้างยังไงก็เดี๋ยวก็ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับที่ผมเคยเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับเนี่ย ดูนะฮะ คือ เนี่ยครับสวยงาม ลักษณะพุทธศิลป์ ของพระแต่ละรูปแต่ละองค์นะครับ คือ คนโบราณ ในยุคที่ อยู่ในประเทศเราเนี่ย นะครับก็ทำได้สวย แกะ บล็อกแกะแบบออกมาเนี่ยจะสวยงามมากนะครับ ก็มีความ ที่งดงาม ไม่ว่าจะเป็นฐานและแกะละเอียดด้วยนะครับนี่ นะครับ นะครับแกะละเอียดด้วย นะครับ มีเส้นมีจีวรมีประคต ขดหอย เนี่ยครับ ใบหน้า หูตามโอ้สวยสวยจริงๆนะครับ คือ ใครได้พบได้เห็นคือจะหลงไหลในศิลปะที่คนที่เขาแกะบล็อกออกมานะครับ เนี่ยผมก็เลย สะสมไว้นะครับ เอามาให้กับท่านผู้ชมได้ชมกัน นะฮะ ครับก็โทรมาคุยมาพูดมาคุยกันกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์เบอร์โทรศัพท์ก็ ครับเบอร์โทรศัพท์ก็จะอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะฮะ ก็เห็นหน้าเห็นตากันนะครับ ก็เป็นคลิปคลิป อีกคลิปหนึ่งที่ เอ่อ สร้างความประทับใจนะครับที่ผมเก็บไว้ผมก็มีความภูมิใจที่ เอ่อเราได้มีของเก่านะครับ